ส่องคนนอนดึกของวัยรุ่น Free Fire ค่ะทุกคนว่าเขาทำอะไรกันอยู่ทำไมนอนดึกจังเลยอะไรอย่างนี้นะคะ
เจียเมือนอีมาก
ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่ทีมมัน
พี่ทีมไหนพี่ไม่รู้
โอ้โห
เฮ้ยสองหัวติด ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ อยู่กับช่องumim Channel นะคะทุกคน วันนี้นะคะเราก็อยู่กับเกม Free Fire อีกแล้วนะคะ วันนี้อิ่มจะมาทำคลิปส่องคนนอนดึกของวัยรุ่น Free Fire ค่ะทุกคนว่าเขาทำอะไรกันอยู่ทำไมนอนดึกจังเลยอะไรอย่างนี้นะคะ คลิปจะเป็นยังไงนะคะ ก็ฝากกดไลค์คลิปนี้แล้วก็กดติดตามช่อง umim Channel ด้วยนะคะป่ะเดี๋ยวเราเริ่มสุ่มหาคนกันเลยดีกว่า let's go สวัสดีค่ะ ฮัลโหลได้ยินไหม โหไม่มีใครคุยด้วยเลยอะ ฮัลโหลได้ยินไหม ไม่บั๊กหรือเปล่าเนี่ย ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ทุกคนคือไม่มีใครคุยด้วยแหละ อะไรเนี่ย ดีครับ เปิดไมค์ได้ไหมครับ
ดีครับ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรคะ
ชื่อ ชื่อเอฟครับ
ชื่ออะไรนะ
เอฟ
เอ
เออช่างมันไม่ต้องรู้หรอก
เอา ทำไมยังไม่นอน
<laughs>
มาใครอยากเล่นด้วย อะไรนะคะ
เจียเมือนอีมาก
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ฮัลโหล อุ๋มอิ่มคือใครหรอ
คือคนดังในยูทูบ
คนดังใน YouTube เราเสียงเหมือนเขาหรอ
เหมือนมากเลย
ว่าใช่เลยแหละ
ใช่หรอ มัวแล้วหรอ
ใช่แน่นอน
ไม่ใช่ ไม่ใช่ พี่ชื่อออบแอปเฮ้ยแบกพี่ด้วยนะ มีแต่แรงแดงเท่านั้นเลยเนี่ย
พี่ทีมมัน
พี่ทีมไหน พี่ไม่รู้
โอ้โห
เฮ้ยสองหัวติด เอาพี่ไม่มียาเดี๋ยวแป๊บนึงนะอ้าว
เจอคนดังเฉย
ไม่ใช่ พี่ไม่ได้ชื่ออุ๋มอิ๋ม ชื่อออบแอป
เสียงไม่ใช่นะเนี่ย
อุ๋มอิ๋มไหนพี่ไม่รู้จัก แล้วทำไมไม่นอนกันเนี่ย ตีห้าแล้วนะ
วัยรุ่นครับนอนเช้า
วัยรุ่น โอ้ นิดเดียวเฮ้ย 2-0แล้วเราต้องชนะดิมีแต่แรงแดงทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
ตายแล้วเหรอ อ่อนให้ก่อนเดี๋ยวมันร้อง
เอาวะว่าแต่คนที่เปิดไมค์นี่เบอร์ไหนเนี่ย
ผมเบอร์สี่
เบอร์4
นี่ตาย
มันล้มแล้วตัวหนึ่งอ้อ
เดิน เดินหัวไม่ตายมันอยู่หลังมันอยู่หลังมันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
ลงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอ้ยเอาว่ะ
สวย ตึงตึงตึง
ตึงเกินนี่คือตี 5นี่ยังไม่นอนนี่ทำอะไรกันอะดันแรง
ครับ
โหนึกว่าคุยกับแฟน
พี่ stream อยู่แล้วเนี่ย
พี่ไม่ได้ stream
อยากขึ้นว่ะไปขึ้นเลยขึ้นขึ้นขึ้น จะตายไหมเนี่ยไปขึ้นเฮ้ยดัก นี่ไงว่าแล้ว
โอ้
ตึงไม่ล่วง
ตายเลย
ดูนะครับสเต็ปนะ
ไม่น่าออกไปเลย
ไปเอาเลยไปเอาเลยเพื่อนมันเจ็บแล้วไม่เอาเลยต้องจริงจังนะต้อง
เฮ้ย 3-1แล้วนะ
ให้พวกมันดีใจก่อน
อ๋อแล้วถ้าเกิดว่าแพ้เกมนี้ล่ะ
ไม่เดิน
เอา
มันดันแล้วนะมันดันแล้วนะเฮ้ยมันขึ้นได้ไงเนี่ยอ๋อเพื่อนเพื่อนเพื่อนยิงมัน
สวยพี่ช่วยละ
เยอะเยอะสู้ๆนะครับเพื่อนตายนะ ตายไม่แพ้
เห็นไหม
เดี๋ยว3-1 3-1ชนะแน่นอน
เนี่ยพี่แรงอะไรแรงบอลด้วยซ้ำ
ผมไม่เป็นไรแค่ดาวเดียวเอง แรงไม่ลด
silver อีกเออพี่แรง silver อะให้แบกไม่น่ารอด
เอามาเอามามาอีกครั้งอีกครั้ง FC พี่นะเนี่ยหรือเปล่า
ครับ
เล่นไม่ออกเลยอะ
เล่นไปออกก็ว่าวะ
ผมดูทุกคลิปที่พี่ลง
เฮ้ยจริงเหรอ FC ตัวจริงว่ะ
ผมดูอันนั้นขำมากเลยอะไรวะจารทีมที่โดนผีหลอกอะ
อ๋อเกือบล่าสุดนี้ใช่ปะ
โคตรขำอะที่เมื่อกี้นี่หว่า
โอ้โหแล้วโดนหัวเฮ้ยทำไมแรงตอนกลางคืนมันตึงจังอะ
อยู่ไหนอะตัวสุดท้ายออกมาซะดีๆนี่ไง ปัดซ้ายปัดขวาเป้ง
เดี๋ยวยิงหัวให้ดู
เลยไม่ออก อย่าเพิ่งดันนะอย่าเพิ่งดันนะปาระเบิดก่อนเอ้ยมันมาแล้วเนี่ยมันมาแล้วเนี่ยโคตรเร็วเลย
อันนี้คือนอนดึกทุกวันเลยเหรอวัยรุ่น
มัน
FF อ๋อยังไม่ได้คิวเลยเอาว่าเกมนี้ยังตึง
ไปเลยไปเลยไปเลยมันเจ็บมากเลย
โอ้โหซ้ายซ้ายใช่ใช่ใช่
อู้เยอะ
สามตัว ระวังระวังระวัง
โอ้เยอะเกินไป โอ้เยอะเกินไป
เอาใหม่เกมนี้เราต้องชนะ
เราต้องชนะตอนเนี้ยผมซูมเจอพี่ครั้งแรก
ไม่ได้สุ่มหรอกพี่สร้างห้องมาปกติอะ
เมื่อกี้นึกว่าตัวปลอม
ถ้าเกิดเป็นตัวปลอมอะ เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง
ไปช่วย ชุบได้ชุบได้
นู่นอยู่ฐานพี่เลย
เพื่อนเพื่อนชุบหน่อยชุบหน่อยเพื่อนมีตู้เฉยตู้อยู่นี่ เพื่อนมาช่วยกันก่อนเนี่ยเห็นปะเนี่ย เค
เกมสุดท้ายปิดเกมเลย
ระวังเกมพลิกนะ
ไม่พีคไม่พีค
โดนบ่อยอันนี้โดนบ่อย ตรงนั้น
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
เจ็บเจ็บ ตัวนี้เจ็บตัวนี้เจ็บ
เหลือตัวเดียว
สวยตึงตึงตึง เอ๊ะเย็ดเท่
เอาอ่ะบอกแล้วว่าต้องปิดเกมฝีมือพี่ตกไปเยอะมากเดี๋ยวรอดูจะ
อย่างตึง
comeback เร็วๆนี้
จะรอดูจะรอดู
โอเคค่ะพี่ไปนอนแล้วบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายครับโอเคค่ะทุกคนก็อันนี้เดี๋ยวอิ๋วจะทำเป็น EP แรกนะคะก็อาจจะแบบเก้ๆกังๆนิดนึงเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคะทุกคนแล้วก็กดติดตามช่อง umim Channel ด้วยนะคะเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย